เพลงปู่ปาริจิต
เขา เข้ากลางเมืองมาเราก็มาด้วยกันนี่
พี่
เออ
เออติดออก
เขานำหน้าเรามาด้วยซ้ำนะแต่เขาบอกมาตาม
พี่ ไม่
จี พี เอสเลยห้านาที
วอนปู่ปาริจิตเออ
ไม่ไม่ไม่หลงไม่ใช่ลุงพล
ใช่ เพลงเพลงเพลงปู่ปาริจิตก็ได้เขา
ตั้งแต่ไปแล้วพี่
ไม่หลงไม่ใช่ลุงนะพี่ครับ
เขาจะ เออวอนปู่ปาริจิต
ตั้งแต่ไปเวิร์กพอยต์แล้ว
โอ้ดู
พิธีกากลับมาถึงไทยเมื่อไหร่ก็นี่
ยอดพี่ๆดู
พี่มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ห้องนี่ของเรา
อาทิตย์หนึ่งแล้วเหรอ
แต่ตอนแรกพี่จะมาให้ตรงกับวันนั้นอะสามเอ็ดแต่ตั๋วมันไม่มี
อ่า อื
เออแต่ว่าตั๋วมาวันที่
ม
โอ้ยบอกเลยสุดยอด
สาม
ร้อยยี่สิบนี่ไปไหม
มาก โอ้
โอ้ยพลาดเหรอ
สัญลักษณ์สิงคโปร์นี่
นี่
วันที่สิบยี่สิบ
ปัด
สิบยี่สิบไปแน่นอนนะ
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวจะคุยเรื่องงานวันที่สิบด้วย
นี่ครับ
บอกเลยสุดยอดมาก
เผื่อมีอะไรไปแจม
อ่าแจ้งแล้วคืออยากได้นางรำชุดเดิมของพี่อะสวย
พี่ว่าจะเอาไอ้นั่นไปด้วยนะไอ้แบบหนังจอใหญ่ๆอะ
แจ๋วเลยพี่
มีไหมมียังมีหนังยัง
ยังยังเพราะว่างานเราจัดวันที่แปดเก้าสิบวันที่แปดอาจจะเป็น
หนังแบบจอใหญ่แล้วก็มีเครื่องเสียงใหญ่ๆไฟแสงสีเสียงอ่ะ
ใช่ ใช่ ยังครับ
อืมเออ
ก็ก็อาจจะเป็นถ้าพี่มีหนังก็ดีเลย
อาจจะคุย เพราะว่าจะได้ให้เขาฉายชีวประวัติพ่อปู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ได้ครับวันที่แปดเลยถ้างั้น
วันวันที่ไหนวันที่เก้า
ลง แปดแปดนี้เป็นหนังของพี่อีกเก้าเป็นหมอลำซิ่งวันที่สิบบวงสรวงอย่างเดียวไม่มีไม่มีพิธีกรรมอะไร
อืม อืม
ก็จะเป็นลำพวกอ่าตอนนี้ได้ลิต้าได้กับแจ็คแก้วไพทาย ที่มางาน
เดี๋ยวพี่จะไปทำหนังคนวันที่แปดเขาว่าไง
อืม
เพราะว่าพี่คุยเขาไปว่าอัพเก้าสิบ แต่ว่าค่อยดูก่อนค่อยดูก่อน
ดูก่อนนะ
อืมคุยดูก่อน
ยอดมากเลย
เพราะว่า
แต่แบบต้องไปคุยกับวันเขา
เก้าเป็นหมอมีหมอลำถ้าจะให้ลงงานมีสามวันมีร้านค้าเต็มหมดเลยแล้วก็วันที่แปดแปดเนี่ยถ้าพี่มีหนังก็ดี
โอเค อุ๊ยแต่จริงหนังนะถ้ามีสปอนเซอร์ยาวๆนะแปดเก้าสิบยาวเลยจอใหญ่
ไม่ได้เพราะว่ามันมีหมอลำซิ่งวันที่เก้าหมอลำซิ่งก็เล่นตั้งแต่หกโมงยันเที่ยงคืนตีหนึ่ง หมอลำซิ่งใช่
อืมหมอลำซิ่งใช่ไหม
ส่วนวันที่เก้านี่ก็คือเรามีทำพิธีบวงสรวง
เก้า บวงสรวง
ใช่พิธีบวงสรวง นี่ครับ
ชีวะถ่ายชีวประวัติแล้วให้พวก YouTube แบบแบบแบบ
พี่โยนทิ้งทำไม
แบบแบบให้พี่พี่ YouTube แบบทำคลิปดีๆมาแล้วก็ฉายเอา
แม่นะครับอืม
อืมเรา เราฉายให้เขาดูกันประวัติพ่อปู่อะไรเงี้ย
อืม
โดยที่เราไม่ได้เราไม่ได้ฉายหนังอื่นไง
ดีดี พี่เอาน้ำโค้ก
โอ้
กล้าเหรอ
หลักฐานมี
กล้าเลยนะ
นี่ครับสี่ห้อง วี ไอ พี นะครับนี่ลุงพลมาจะวางไมค์ไหมครับสี่ครับวันนี้นะครับ
ไม่เหลือ
หลังที่ไปออกรายการทีวีมานะครับไม่รู้ว่าแกจะวางไมค์หรือเปล่า
สงสัยจะไม่วาง
เบอร์ไม่กล่าว
ฮะ
สงสัยจะไม่วาง
ด้วยนะ
หลงไปไหนไม่รู้ไม่หลงไม่ใช่ลุงพลนะครับ
ผมบอกแล้ว
กรุงเทพก็หลง ไปเวิร์กพอยต์ก็เลยครับไปปักหมุดตอน
จะถึงแล้วยังขึ้นทางด่วนอยู่ใช่ไหม
แม่น
เมื่อกี้ชิดโทรมาพี่ก็คุยเซลกับชิดพี่นึกว่าชิดอยู่กับรถพี่นาที
นะ อ๋อ
เออฉันก็ใส่เต็มที่เลยโอ้ยตายแล้ว
อ๋อ สี่ครับนี่
นี่นี่กันสามคนมา
เออฮะ
มาสามคน เพราะว่าคนนู้นมีลุงจิมชิดลุงพลป้าแตนอ่าที่อ่าโออ่าเต๋อ แค่นี้ครับ
อ๋อ
มีแค่นี้
โอ้สบายเลยนะมืดนะโอ้โห
โอ้โห
ครับ
เข้าทางเลย
เปลี่ยนไม้แล้ว
เป็นไงพี่สบายดีแล้วอารัน
อลันสบายดีอลันอยู่บนบ้านเพิ่งมาจากคาราบาวเมื่อกี้
อยู่บ้านเนาะ ไปครับ
แกลงรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอะ
ครับ
จะไปทัวร์คอนเสิร์ตคาราบาวมา
โอ้เป็นสองกระเบา มาแล้วเนาะ
โอ้อาหารมาแล้ว
โอ้อาหารมาแล้วลุงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหไม่ได้สั่งเลย
จ้ะ
โอ
ตั้งนู่นเลยจ้ะ
เรา
้
ตั้งนู่นเดี๋ยวยกลูกตั้งนู่นเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยไปข้างหน้าเลยทุกอย่าง
ตามนู้นเลยข้างหน้าเลยครับ กับข้าวร้านนี้น้องครัวอร่อยแล้วพี่เบนอ่ะ
เดี๋ยวตามมาลงมาเดี๋ยวมาแจม
อืมเรามาแจมนะ
อยากให้เรากินกันก่อนเพราะว่าเราเหนื่อยกัน
ได้ครับก็มาถึงแล้ว
มาถึงก็ให้กินให้อิ่มก่อนแล้วถึงนั้นเราค่อยเขาไปแจมทีหลัง
มีเมนูมีแกงแปะแปะซะ นะครับแล้วก็แกงส้มแปะซะนะพี่อ่าห่อหมก
รู้สึกจะต้องเพิ่มข้าวอีกถ้วยนะเพิ่มข้าวอีกถ้วยเพราะว่าจะพอเรา
เฮ้ยโอ้โหหลักฐานชัดเลยถ่ายถืออะไรถือคำคิดอย่าขี้เกียจถ่ายสิต้องใช้มือสิ
โอ้โห
พี่
ตรงนี้หาเรื่อง
เอาเอาแก้วน้ำเปล่าๆมาตั้งโชว์
เออหาแต่แนวให้พี่งาน
เออ
แค่นี้ก็ได้ยินหมดแล้ว
เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้มากันอีกนะ คุณยูเห็นจะไม่ได้มานะ
อันนี้แก้วผมนะ
เออชี้แจงด้วย
อันนี้แก้วพี่นาทีนะฮะ
อ้าว
แก้วแบบมือ
นี่ครับพี่ครับ
นี่ทุกคนครับนี่
บรรยากาศดีมากที่จะพาดูบรรยากาศ
มากันหลายครั้งแล้วครับ
ใช่
พี่นาทีครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
เยอะ
หลายครั้งแล้ว
มากับคุณยูว่าคุณตัวก็มาบ่อย แต่พี่จะมาแข่งรถพี่จะไปนอนที่นู่น ระเบียงสอง
ครับ
พี่มาแข่งรถที่โคราชบ่อยๆอยู่อ่ะ
โอ้โหสุดยอดยังรู้ สุดยอดมาก
นี่ไม่ธรรมดาครับ
สิงคโปร์สิงคโปร์
สิงคโปร์เหรอนู่น
ใช่ไหม
ด้านหลังสวนสวนดอกไม้ด้านหลังสวยมากทำใหม่เพิ่งเสร็จ
อ้าวทำสวนทำสวนใหม่
ใช่
ดูคร่าวๆด้าน
ครับ
มีน้ำตกมีอะไรสวยมาก
นอกนะ โอ้ ออกไม่ได้ครับผมออกไม่ได้ครับผม
เพลงใช่ไหม
เสียงดังเลยโอ้
นี่ไงปะ มันมีเพลงไงพี่เลยไม่ออกไง
โห
YouTube เลยกลัวเพลงไอ้ตีครับนี่
เปิดไป เปิดไปนี่รู้เรื่องเลย
คืนนี้นะครับพี่นิสาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะสิครับอาจจะมีคาบาเล่โชว์นะครับ
เอา บ่อนี้มีปลาไหมฮะ
มี
เราจะได้ขึ้นมากินสดๆเลย
อืมเอางั้นเลยเหรอ
เอาเลย
นะครับยูทูบเบอร์กลัวเสียงเพลง
ต้อง พี่พี่อาทิตย์ต้องให้ตกให้ให้จิโกตกตอนเช้าพรุ่งนี้
เฮ้ยพี่พี่ โอ้
เออ
เออ
ตกได้ด้วยเหรอ
โอ้นี่ที่ไปรับติดพี่อาทิตย์
พี่ พี่บอกลุงพี่บอก
ไปไปไหมเดี๋ยวผมมาขโมย
บอกลุงนอนนี่
ฮะ
ขโมยปลาบุง
บอกลุงนอนนี่
บุงตะหลัว
เดี๋ยวจะบอกลุงนอนนี่ดูไหม
เออบอกลุงนอนนี่
เฮ้ย เฮ้ยนอนนี่ดีกว่า
นอนนี่เช้า
ไอ้
วันแดงวันแดงแล้ววันแดง
ค่อยกลับไม่ ถึงกลางคืนถึงเช้าก็มีค่าเท่ากัน
ใช่ไหมฮะ
เออ
เช้าตื่นกลับ
ใช่
นี่
พี่เรากลับปล่อยลุงกลับไปเลย
พี่สาวพูดถูก
เออ
เราขี่รถกลับต่างหาก
ไม่ได้หรอกเราปฏิเสธไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อันตรายเราห่วง
มาด้วยกันต้องไปด้วยกัน
พี่
ขับรถข้ามคืนเราห่วง
เดี๋ยววางแผนวางแผนวางแผน
วางแผนก่อนแกงห้าร้อยเดี๋ยวรอนี่ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปปล่อยลม
พี่พี่มียานอนหลับไหมฮะเอามาหยอดให้ลุงหน่อยเอามาหยอดให้
มียานอนหลับไหม
เฮ้ยพี่
ไม่คือคือเรารักลุงเราห่วงอย่าขับรถกลางคืน
เอามาหยอดให้ลุงหน่อย
อืม
เลย
เฮ้ย
แน่
ใช่เราพักผ่อนนี่ก่อน
มียานอนหลับไหม
เฮ้ยหรือว่าหยอดให้ป้าก็ได้
ยานอนหลับ
ฮะ
หยอดป้าไม่ได้ป้าไม่ได้ครับ
เฮ้ย
ไม่หลับ
ให้ป้าหลับดิแล้วพาลุงไปออกตะเวน
เออ เอฟซีครับนานี่
ไม่หรอกเราต้องติ๊กกันกับเด็กเสิร์ฟ
แกงห้าร้อยวางแผนแล้วนะสิครับว่าจะให้ลุงกินยานอนหลับให้นอนนี่คืนหนึ่ง
วางแผนแล้ว
นะครับพี่ครับเข้าทางพวกนี้เลย
เอา บรรยากาศนะฮะไม่น่ากลับเลยบอกเลยสุดยอดมาก
ใช่
ครับพรุ่งนี้ไม่น่าพรุ่งนี้วันที่สิบสี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเราอยู่นะเดี๋ยวเรามาตกปลากันนะ
สิบสี่สิบสี่พักสิบห้าพักสิบหกเดินทาง
สิบ สิบห้าคิดว่าสิบห้าเดินทาง
สิบห้าเดินทาง
ข้างทาง
สิบห้าเดิน
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ก็ว่าง
ป่าป่าป่าจังไม่บอกว่า